ปิดท้ายครับผู้ชมครับอันนี้แหละอุทาหรณ์ ซิ่งไฟลุกเป็นยังไงเหรอ อยากดูไหม ซิ่งไฟลุก วงจรปิดจะภาพเด็กวัยรุ่น3คนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรมาตามถนนแล้วรถมันดับ พอสตาร์ทใหม่
หนีกันหมดเลยนะคะยังดีว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรตั้งสติได้ถึงกลับมาถอดเสื้อแล้วเอาเสื้อตีเพื่อดับไฟแต่ว่าน้องก็ดับเองไม่ได้นะคะชาวบ้านแถวนั้นออกมาช่วยถึงจะดับได้
มันเป็นอะไรอ่ะ
สาเหตุมีคนบอกว่าคาบูหลุดคือตัวน้องอะค่ะเป็นคนบอกชาวบ้านแถวนั้นที่มาช่วยว่าแต่งรถมาแล้วคาบูมันหลุดก็เลยติดไฟ
ท่านผู้ชมนี่สี่แยกวัดโหนดที่ท่าศาลานครศรีธรรมราช ซิ่งไฟลุกเลย 6:45 น.ช่วงหน้ากลับมาท่านผู้ชม